3ข้อดีของไข่ที่คุณต้องรู้ง่ายๆเลยไข่1ฟองเนะี่ยสามารถสร้างลูกเจี๊ยบได้1ตัวแสดงว่าในไข่หนึ่งฟองมีสารอาหารสําคัญเยอะมากที่จะสามารถทําให้เกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมาได้ข้อ1ไข่มีคอเลสเตอรอลดีอยู่ในนั้นและในงานวิจัยกว่า90%คนที่กินไข่ไก่วันละ1-2ฟองระดับคอเลสเตอรอลเท่าเดิมเมื่อไปตรวจด,ดู ซึ่งจริงๆแล้วร่างกายของเราต้องการคอเลสเตอรอลนะเพื่อไปช่วยซ่อมแซมส่สวนที่สึกหรอประมาณ300มิลลิกรัมต่อวันซึ่งในไข่หนึ่งฟองก็จะมีคอเลสเตอรอลดีตัวนี้ประมาณ212มิลลิกรัมข้อ2ช่วยเพิ่มความทรงจําได้เพราะในไข่หนึ่งฟองเนี่ยมีสารที่ชื่อว่าโคลินอยู่ประมาณ100มิลลิกรัมซึ่งจะไปช่วยบํารุงสมองของคุณได้ซึ่งปกติแล้วร่างกายของเราต้องการสารโคลินประมาณ400ถึง500มิลลิกรัมต่อวันอยู่แล้ว ข้อสี่ไข่ช่วยบำรุงดวงตาของเราได้ในงานวิจัยเนี่ยเขาก็พบว่าสารโคลีนที่อยู่ในไข่จะไปช่วยบำรุงจอประสาทต,ตาของคุณและยังมีลูทีนซีแซนทีนที่ไปช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่จอประสาทต,ตาคุณด้วยเห็นไหมว่าไข่หนึ่งฟองเนี่ยให้ประโยชน์ต่อคุณมหาศาลถ้าจะให้แนะนําในคนทั่วไปคุณสามารถรับประทานวันละหนึ่งองฟองต่อวันได้เลยสบายๆแต่สําหรับใครก็ตามที่มีไขมันในเลือดสูงแล้วกังวลไม่กล้ากินไข่หมอ แนะนําให้ทานเฉพาะไข่ขาวหรืออาจจะทานไข่ทั้งฟองเพียงสัปดาห์ละไม่เกิน3-4ฟองก็ได้ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนคะ่ะ